ดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาค้นคว้าหาความรู้นอกสถานที่นะคะ ในรายวิชาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ วันนี้พวกเราอยู่ที่บริษัทสยามบุญรอดทรานสปอร์ตค่ะ ดิฉันนางสาววนิสาโสภาพ
ดิฉันนางสาวแพรพิชาวังศรีราช
ดิฉันนางสาวมลดาญาติดอน
ดิฉันนางสาววรรณสารโสภาพค่ะ และนี่คือพนักงานของบริษัทสยามบุญรอดทรานสปอร์ตนะคะ ที่เราเลือกมาเป็นบุคคลสำคัญเลยค่ะ ถ้าไม่มีเขางานเราก็ไปไม่รอด คำถามที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะมาถามคือบริษัทนี้เปิดมาแล้วกี่ปีเหรอคะ
บริษัทสยามบุญรอดนะคะ เปิดมาแล้ว 10 ปีค่ะ เริ่มติดตั้ง ก่อตั้งบริษัทเนี่ยตั้งแต่ปีพศ 2557 ค่ะ
และคำถามที่สองนะคะ คือบริษัทนี้ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งอะไรเหรอคะ
ส่งขนส่งทั่วไปเลยค่ะ แต่ส่วนมากจะเน้นเป็นสินค้าของโรงงานค่ะ จะเป็นพวกอะไหล่รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ขนส่ง
ค่ะ คำถามที่สามนะคะ คุณคิดว่าบริษัทของคุณมีความปลอดภัยไหมคะ
มีความปลอดภัยค่ะ เวลาเราส่งสินค้าเราจะมีการรัชชิ่งสินค้าให้ลูกค้าทุกครั้งค่ะ
ค่ะคำถามที่สี่สินค้าที่ส่งถูกต้องตามที่สั่งซื้อไหมคะ
ถูกต้องค่ะตามความต้องการของลูกค้าค่ะ
ค่ะเราขอจบการสัมภาษณ์พนักงานของบริษัทสยามบุญรอดทรานสปอร์ตแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเป็นแบบสอบถามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นแบบสอบถามสำหรับพนักงาน
ใช่ค่ะ